สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมน้ำปอนรถซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาขับรถคันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าชื่อรถอะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถราคา 500,000 นะครับ รถที่ผมคิดว่าผมน่าจะชอบมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ารูปร่างตรงข้างหลังมันคล้ายแลมโบดีนะครับ ที่จริงมันก็คล้ายแลมโบแหละ คล้ายแลมโบมากที่สุดแล้วนะ แต่มันไม่ใช่แลมโบนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะครับ เบิร์นยางเลยนะครับ เอารถคันนู้นเบิร์นยางไม่ได้นะ เมื่อกี้แบบปิ้วมาเลยนะครับ คันเมื่อกี้ออกตัวไม่ทันนะ 7.1 วินะครับ 7.1 กับ 10.8 นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ